ช้างเข้าไป คุณเรียงครับ ที่เราเรียกว่าธงช้างเผือกอะธงชาตินะครับ มีรูปช้างอยู่กลางธงสีแดงเกลี้ยงถือว่าเป็นธงชาติผืนที่สอง นะครับ ต่อมา มีพระราชดำรัสว่าให้ใส่จักรเข้าไปอีกหนึ่ง ธงผืนที่สามก็จะมีผืนแดงมีจักรและก็มีช้างอยู่ตรงกลาง ธงผืนที่สามนะ แต่ใช้สำหรับเรือหลวงเท่านั้น เวลาเปลี่ยนชาติเฉพาะเรือหลวงส่วนเรือชาวบ้านยังคงแดงเกลี้ยงอยู่นะ ถัดมาเปลี่ยนแปลงธงชาติเพื่อให้เหมือนกับอาณาอารยประเทศโดยเป็นแถบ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  เอาช้างออกเอาจักรออก เป็นแถบแต่ว่าไม่แถบก็แดงขาวแดงขาวแดงขาว วันนี้เวลามันน้อยไงถ้าเป็นการอบรมจะมีจอฉายให้เห็น ก็จะเป็นทองธงแดงขาวแดง แล้วก็ใส่สีเข้าไปแดงขาวน้ำเงินขาวแดง
เทศบาล 5 ยังเป็นหน้าเดิมชุดเดิมนะครับ กิจกรรมที่เรียกมาวันนี้มันเป็นการเลี้ยงอาหารให้กับน้องคนพิการตาบอดมาทุกคน โดยมีจำเป็นของงานของกลุ่มของเยาวชนคือว่า เป็นนักศึกษาในสถาบันการศึกษาในเรือที่เป็นมทปี 3 ปี 3แล้วเนี่ย ใช่ไหมปี 3นะครับแต่เนี้ยเราไม่ให้แต่งชุดเพราะว่าเราแต่งชุดเพื่อเล่นเกมทั้งหมด Army Youth Next Gen เป็นโครงการของกองทัพบกซึ่งการสร้างผู้นำของกองทัพบกดังนั้นสิ่งที่พวกเราจะได้อันดับแรกก็คือ เราบันทึกชื่อ
อยู่ด้านในพี่ตรงรถตู้อะ
และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน ก็จะถึงจุดหมายที่เธอวาดไว้
เดี๋ยวเราจะให้ทักทายกันแล้วก็คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนชื่อกันแล้วพี่ปั๊บจะถามว่าคนนั่งข้างๆเขาชื่ออะไร หน้าตาเป็นไง มีหูเหมือนเราไหม แล้วไม่งั้นหนูจะรู้ได้ไงว่าจมูกโตแล้วจมูก โอเคอะเดี๋ยวรอพี่ๆเขาแต่งตัวแป๊บนึง
นะครับเรียนแจ้งอย่างนี้ว่าเด็กตาบอดนะครับมีด้วยกัน2ประเภทหลักๆ ก็คือ เด็กที่มีความบกพร่องทางเห็นที่ตาบอดสนิทเลย นะครับและอีกคนก็คืออีกแบบก็คือเด็กที่มีความตาบอดแบบเลือนราง นะครับตาบอดเลือนรางนะครับสองประเภท นะครับวันนี้ทราบว่ามีพี่ๆนักเรียนนะครับ แล้วก็ทีมงานมาร่วมกับพวกเราด้วยในการมาเรียนรู้ว่าคนตาบอดอยู่อย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเดี๋ยว น่าจะได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำห้องน้ำห้องท่านะครับห้องน้ำห้องท่า ท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีนะครับด้านหลังสำนักงานของเราอาคารสีม่วงนะครับเรามีห้องน้ำบริการท่านนะครับท่านสามารถใช้บริการห้องน้ำห้องท่าได้เลยแล้วก็มีน้ำดื่มบริการนะครับในรางน้ำแข็งเราแช่น้ำเย็นๆไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้ว สิ่งอื่นสิ่งใดก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมาอย่างยิ่งที่ มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่มาเล่นดนตรีตั้งแต่เช้านะครับเสียงเพราะๆนะครับมอบโอกาสดีมอบกิจกรรมดีๆมอบประสบการณ์ดีๆให้พวกเรามีสีตาบอดนะครับ ขอพวกเราทุกคนกล่าวคำว่าขอบคุณดังๆพร้อมกันครับ1 2 3โอเค ขออนุญาต
พี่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 นะคะพี่พี่ พี่พี่เข้ามาประกบข้างเลยค่ะเว้นระยะนะคะเดี๋ยวครูสายฝนช่วยดูนะคะเว้นระยะห่างกันหน่อยนะคะเพื่อพี่ๆจะได้คุยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาของน้องๆได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณกิติจะ ช่วยแนะนำนะคะ
สำหรับพี่ๆนะครับอีกนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆที่จะไปหาน้องๆหรือน้องๆที่ไปหาพี่ๆนะครับ เวลาจะคุยกับคนตาบอดนะครับให้แตะข้อมือก็ได้แตะให้เขารู้ว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ บางทีอาจจะไปถามแล้วเขาอาจจะไม่คุยกับเราเอ๊ะน้องเขาหยิ่งไหมนะพี่เขาหยิ่งไหมนะไม่ใช่นะครับเพราะมองไม่เห็นใช่ไหมเขาเลยไม่รู้ว่าคุยกับเราอยู่หรือเปล่าให้ใช้วิธีการแตะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะผมชื่อหนูชื่ออะไรก็ว่าไปลูกนะ เด็กตาบอดของพวกเราไม่ต้องกลัวนะครับไม่กัดเราฉีดยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นะครับไม่ แตะมือนะครับคุยได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเดินไปไหนมาไหนนะครับเราจะจับข้อศอกนะครับไว้คนตาดีเป็นคนนำด้านหน้าจับข้อศอกนะครับพวกเราบอกพี่ๆได้นะบอกพี่ๆน้องๆได้เลยนะครับ
ให้พี่ปั๊มก่อนเดี๋ยวถือไว้ให้หรือถือเอง จับพี่เด่นโน้พี่เด่นอยู่ตรงนี้นี่พี่เด่นพี่เด่นพี่เด่นเอาหูพี่เด่นหูพี่เด่น หูขวาหูซ้าย หูซ้ายจมูกพี่เด่น พี่เด่นมีรูจมูกไหม พี่เด่นมีรูจมูกไหม
มีครับ
ไหนแล้วเนี่ยไหนรูจมูกพี่เด่นอยู่ตรงไหน เย่ไอ เอาพี่เด่นนะอันนี้หน้าตาพี่เด่นนะไปดูพี่ฟิล์ม <laughs> ต่อไปไปดูหน้าพี่ฟิล์ม ฟิล์มได้จับหน้าพี่ฟิล์มนะจับหูพี่ฟิล์ม อันนี้พี่ฟิล์ม ไหนหูพี่ฟิล์มหูซ้ายหูขวาไหนพี่ฟิล์ม ไหนจมูกพี่ฟิล์ม รูจมูกอ่ะ แล้วจมูกใครใหญ่กว่ากันหูพี่จมูกพี่เด่นกับพี่ฟิล์ม
ของพี่เด่นครับ
พี่เด่นใหญ่กว่า พี่เด่นใหญ่กว่า โอเควันนี้แล้วทั้งสองท่านจะร้องเพลงอะไรบอกหันหน้าไปทางโน้น
จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว จะมีบ้างไหมหนอวันไหนสักวันที่แม่สีดาจะเห็นใจกูบ้างถึงว่ากูจะมีสิบมือสิบหน้าก็ตามแต่หัวใจกูมีเพียงดวงเดียว โอ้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 
ทุกคนครับโอ้โห ฟังแล้วขนลุก เพลงนี้ไม่ดังวันนี้ก็ไม่ดังวันไหนเลยฮะ มีอะไรที่เราที่ก๊อปปี้ตูนมาได้บ้างเนี่ยมีอะไรที่เหมือนตูนบ้าง ลมหายใจเหมือนตูนไหม
เหมือนครับ
เหมือนยังไง หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเหมือนกันไง
ท่านผู้บัญชาการที่เคารพ เยาวชนนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความตื้นตันใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่พลตรีพวงทอง ทองสุภา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 และพันเอก ณรรคพล เขียนค้างพลู หัวหน้ากองกิจการพลเรือน มณฑ ลทหารบกที่ 45 และพี่เยาวชน โครงการค่ายเยาวชน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ของกองทัพบก ได้นำมาหมู่ทวดและมาทำกิจกรรมให้พวกหนูในวันนี้ ซึ่งพวกหนูไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนพระคุณแก่ท่าน นอกจากคำว่าขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เนื่องในโอกาสนี้หนูขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบกิจการงานก็ขอให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมกันร้องเพลง หยดน้ำใจพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 ขอบพระคุณความการุณในครั้งนี้ ที่ท่านมีความเอื้อเฟื้อและเกื้อหนุน น้อมประนมหยดน้ำใจแห่งใบบุญ แสนอบอุ่นสุขจะสรรพันนา ท่านช่วยเสริมเพิ่มความหวังพลังจิต ชุบชีวิตที่โศกสันให้หันษา ดังหยาดฝนหล่นพรากจากนภา ชโลมมาให้ชุ่มชื่นทุกคืนวัน รอยจารึกหยดน้ำใจอันไพจิตร แนบสนิทเอกอิงเป็นมิ่งขวัญ จะนองแนบไปนานๆกาลนิรันดร์ จะผูกพันดูโซ่ทองคล้องดวงใจ แบ่งน้ำใจให้ไหลกลับสนับสนุน ช่วยค้ำจุนท่านทั้งหมดสุขสดใส โปรดโรคาไร้ราเคียมีภัย ประสงค์ใดประสบดังที่หวังเอ่ย โปรดโรคาไร้ราเคียมีภัย ประสงค์ใดประสบดังที่หวังเอ่ย
ปรบมือดังๆให้กับพี่ๆและก็น้องๆของเรานะครับเราเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะครับ
นะคะ อ่า หน้าเนะคะ ใครที่ทานไม่หมดแบ่งปันเพื่อนได้นะคะ